เมนูคนนอนนามื้อนี้มาตะเว้นครับพี่น้องครับมาตะเว้นนะครับ อ่าสุเทือกับมาดึกนะฮะ มื้อนี้มามีโอกาสมาตะเว้นนะครับผมเอานะฮะ มีโอกาสมาแต่หัววันนะครับเมนูเฮามื้อนี้นะครับ ขอบคุณแม่แอนครับพี่ทิกเกอร์น้องหมูหวานครับจากแกดำสารคาม นะฮะเพิ่นสนับสนุนครับเขาครับ มื้อนี้ สิต้มปลาใส่ใบม่อนครับ คั่นน้ำมดแดงใส่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะต้มปลาใส่ใบม่อนนะครับผมแล้วก็ปลานิ่น เอ่อเฮาสิก้อยครับ ก้อยปลานิ่นเซียนอาจบอกว่าอยากกินก้อย นะฮะเฮาสิก้อยแบบหั่นบางๆบ่แม่นก้อยแบบฝักนะฮะ แล้วก็ม้วนหนึงเฮาสิต้มส้มสดน้ำใส่ใบม่อนครับ เซียนอาจเพิ่นไปตึกแหมาครับ เพิ่นได้ ปลานิ่นมา ก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อยู่นานี่แหละครับเพราะว่าได้เวลา นอนไร่นอนนาแล้วนะครับ อ่ามันจะมีสองแบบครับแบบฝักกับแบบหั่นนะครับ เฮาสิหั่นแบบบางๆเอา ครับอืม หั่นก็ได้แต่ว่าหั่นแบบบางอย่าหั่นแบบหนาแล้วก็ ถ้าแบบแบบหั่นนี่มดแดงต้องถึงอะนะ อืม มดแดงต้องถึงเฮาต้อง คั่นมดแดง ให้ถึงเลยให้นิ่มเลยนะ ให้นิ่มเลยครับ อืม ล่มอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อล่มแล้วครับ ล่มวอยๆมา ปลาตัวหนึ่ง ทั้งก้อยทั้งต้มครับทั้งก้อยทั้งต้มครับพี่น้อง นะครับม้วนหนึ่งเฮาก็สิ เอาไว้ต้มครับนี่ม้วนนี้ เฮาสิสับ ให้เป็นท่อนหน่อยๆก่อน จังบ่เปลืองพื้นที่ นี่คือม้วนที่เฮา สิต้มเด้อพี่น้องเด้อกระดูกครับ อืม กระดูก เสียนอาจไปใส่เบ็ดมาไป ตึกแหมาครับ คั่วมาพร้อม ม้วนนี้คือเฮาสิต้มสดน้ำครับ ต้มสดน้ำนะครับ
จีกพริกตำใส่นำ
จีเอายังหอมบ่ได้คั่ว ใบม่อนหอมตะไคร้พริกแห้งครับซับนี้ได้พี่น้องครับ คันสิไปเอาให้ครบนะฮะบ่ได้กินได้คันสิไปเอาให้ครบนะครับ นี่ เขาสิต้มม้วนหัวม้วนกระดูกแล้วก็เนื้อบางส่วนสดน้ำร้อนๆครับ ไปหามดแดงบัดนี้ครับหาก้อยมดแดงเขาย่างไปพูนกลางทงพุ่นละนะครับ ก้อยปลากินแรงก้อยใส่มดแดงครับ พุ่นละเขาสิไปหาอยู่พุ่นครับมดแดง อยู่กลางผู้อยู่ผู้กลางไร่นา มาหอดปลามดแดงเด้อพี่น้องเด้อ มาหอดปลามดแดงแล้วครับ มดแดงธรรมชาติ เขาก็สิเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยครับเพราะเวลาใบไม้แห้งเขาก็สิย้ายรังครับ สิย้ายรัง ไปเบิ่ง
พู้น อยู่เทิง
ไปเบิ่งรังอยู่ว่า
ห้างห่างหรือห้าง
เอ้ยห่างหรือยังอะนะ
ตรง
น่าจะห่างแล้วเพราะว่าใบแห้งนะครับ
แห้งแม่นบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มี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 อยู่แต่ว่าบ่หลาย
บ่หลายมีอยู่บ่หลายเดี๋ยวเราไปหาเบิ่งทางอื่นก่อน ค่อยมาเอา
เอา ปล่อยเพิ่นซะ
หาเบิ่งทางอื่นก่อน พอได้อยู่ดอกครับได้แล้วพี่น้องเด้อ พอแล้วครับ การก้อยปลาแบบซอยนี่ต้องความสมต้องถึงอะนะแล้วก็ต้องคั่นให้ได้ ครับ ต้องคั่นให้ได้นี่ หั่งมดแดงเห็นบ่ สมบ่ผิด
อื้ออื้ออื้อเข้าตาเข้าตา
ใครเบิ่งผู้ก้อยนำ โอ้ยเต็มหัวเลยครับ
<coughs> อุ้ย
มันทางใหญ่
มันเข้าตาโอ้ยห้างเดียวพอเลย
อืมอืม พ่อสับนี่พ่อเลย
พอเลยห้างเดียวนี่
สมเพิ่นว่ามันสมสัตว์
สมสัน
เออมีไข่นำ ไข่ฟ้า ช่วงนี้เขาบ่ทันได้เป็นไข่ตรงดอก พวกกำลังสร้างหั่ง กำลังสร้าง
กำลังสร้างหมดงาน
แม่นสร้างหมดงาน ไป บัดนี้เฮาก็สิเมื่อ เมื่อปรุงบัดนี้ครับเมื่อคั่นครับ ครัวข้าวครัวครับใส่ก้อยพี่น้อง
เนาะ ท่าน
ควนข้าวครัวเขาดังครับเสี้ยนอาจจะปิดดังไว้ เลย ช่วงนี้นะพักครับบ่อืดบ่อยากสิบบาทใส่ได้สามขาบพุ่น สนุก คั้นน้ำส้มออกพี่น้อง บ่แม่นคั้นน้ำส้มออกก็ซื่อเด้ เป็นการคั้นน้ำข้าวปลาออกน้ำอ่าน
น้ำข้าวปลา
แนะนำข้าวปลา ถ้าเฮาคั้นให้ถึงนี่ มันสิมุนเลยเด้มันสิบ่เป็นตอนที่เฮาตอนซอยเด้
อืม
มันสิละเอียดคั้นให้ถึงคั้นเอาน้ำข้าวออก คั้นเอาน้ำข้าวทั้ง น้ำส้มปลาน้ำส้มจากมดแดงออกแต่ว่าที่สำคัญคือ คันผู้มักแบบผงๆกับคั่นออกได้หลายโลด บางคนก็มักแบบก้อยแบบผงบางคนก็มักก้อยแบบ อย่าเด้อพี่น้องเด้อผงขยะเลย แบบผงครับแบบผงแบบผงเนี่ย แบบผง เขาสิใส่น้ำปลาก่อนครับม่วนบ่มีรสชาติเขาสิใส่ที่หลัง น้ำปลา น้ำปลาแดกครับ คือผมบอกแล้วว่าม่วนบ่มีรสชาติจะใส่ที่หลังครับพวกผักพวกข้าวคั่ว พริกผง ผักเป็นสวน อืม ผักเป็นสวน ถือข้าวคั่วเลยแห้งผงคักเลยบัด พี่น้องเอ้ย
เครื่องหม้ออีกแล้ว
เครื่องหม้อเลย ปลาตัวหนึ่งเทิงต้มเทิงก้อยพี่น้องเอ้ย นอกจากน้ำส้มที่เฮาคั่นใส่เฮาก็ใส่โตน้ำ ใส่โตน้ำจังสมครับ เห็นบ่ อย่าลืมใส่เนื้อที่เฮาแบ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ก่อนเฮาสิปรุงเฮาต้องใส่เนื้อก่อนเพราะเนื้อเขาสุกเร็วครับ เนื้อสุกเร็วนะครับไม่ต้องใส่พร้อมกันกับหัวหรือว่ากระดูกครับ ปรุงแล้วพี่น้องปรุงแล้วครับผม กินข้าวแลงพอดีครับ ที่เด็ดอยู่หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ พริกผงห่อต่ำครับ พริกจีห่อต่ำครับเอาห้อยเลยพี่น้อง
เอาเผ็ดบ่
เอาออก จามปิดๆก็ได้ อืม เฮ้ยพี่น้องเลย คัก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  โอ้ยก้อยปลาเครื่องตัวพี่น้อง
เครื่องหม้อคือเก่า
อืม ก้อยปลาใส่มดแดง เฮ็ดกินหากินอยากหยังก็หากินพี่น้อง บ่อยู่พอร้อยปีดอกคนเฮา มันสิออกมันๆเด้ครับบ่สมแห้งเด้
ออกมันๆเนาะ
นี่ อันนี้เป็นต้มครับ ต้มใส่พริก ขั่ว หมุยผักหยังพี่น้องมีแต่ใบบักกูดกับข่ากับ ผักสิงไข่เท่านั้นเด้บ่ได้ใส่ผักหยังครับ เอาเซียนอาจกำลังแต่งห่อข้าวครับผม ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นครับ ส่วนผักมื้อนี้ ผักที่เหลือจากลาบจากก้อยละ แล้วก็นี่เด้อครับไผบ่เคยกินครับสายฮาร์ดคอร์ครับ ยอดหว่าเด้อยอดหว่าเขาสิออกฝาดๆครับ เมื่อมากินกับก้อยก้อยสิออกรสส้มนี่มันสิตัดกันตัวมันสิออกมันเด้ ฝาดกับส้มมาเจอกันสิออกมันครับ
โอ้ยมันมากัดมือกันอยู่
กินข้าวน้ำกันครับก้อยปลาต้มปลาใส่มดแดงครับ อืม อันนี้มันแซ่บ ก็เฮ็ดกินหากิน
มาครับมา กินข้าวนำกันครับ
มันมัน